นานมาแล้ว ณ ดาวเคราะห์อันไกลโพ้น ซึ่งมีแสงสีม่วงอาบไหล ดาบเวทมนต์เล่มหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ว่ากันว่ามันถูกตีขึ้นจากเศษดาวตกที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ดาบเล่มนี้มีชื่อว่า แสงอุสา มันเลือกผู้ถือครองเองนะ เสียงกระซิบจากนักบวชเฒ่าดังขึ้น เด็กหนุ่มกำดาบแน่น แสงสีทองสว่างวาบขึ้นจากตัวดาบ ข้าจะใช้พลังนี้ปกป้องคนของข้า เด็กหนุ่มประกาศกร้าว ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแห่งความหวัง พลังของแสงอุสาแข็งแกร่งเกินหยั่งถึง มันสามารถควบคุมธาตุทั้งสี่ สร้างพายุและแม้แต่เปิดประตูมิติ แต่ดาบก็มีเงื่อนไข ผู้ถือครองต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ หากปรารถนาในอำนาจมากเกินไป ดาบจะกลืนกินวิญญาณ เรื่องราวของแสงอุสายังคงถูกเล่าขาน มันเป็นตำนานแห่งความหวัง พลังและการเสียสละ ดาบเวทมนต์ที่รอคอยผู้กล้าคนใหม่